มาครับคนดูวันนี้ผมก็จะมารีวิวทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะครับ ซึ่งทีมนี้ก็มีมูลค่าทีมอยู่ที่ ยี่สิบแปด ล้านล้านนะครับ ถือว่าตัวนักเตะที่ออกมาเนี่ยก็คือคุ้มค่าตามงบประมาณที่มีนะครับผมสำหรับใครที่แบบสนใจอยากทำทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือแบบรักทีมแมนยูนะครับ ในยุคนี้ผมก็มองว่าก็สามารถทำได้นะครับ เพราะนักเตะมีหลายคลาสนะครับ ให้เลือกใช้มีหลากหลายราคานะครับผม ใครสนใจก็ทำตามได้นะครับ ถึงแม้ฟอร์มในปัจจุบันอาจจะแบบตกต่ำไปนิดนึงนะครับ แต่ในเกมผมก็มองว่ามันก็ยังโหดอยู่นะครับผม มาครับ มาที่ตำแหน่งแรกก่อนเลยดีกว่าครับ ตำแหน่งกองหน้าที่ผมเลือกใช้นะครับ ก็จะเป็นเวลูนี่นะครับ เพราะว่าตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็น ตัวสามัญประจำบ้านของทุกคนอยู่แล้วนะครับ ที่จะเลือกใช้กัน ซึ่งลูนี่ปีที่ผมเลือกใช้ก็จะเป็นปี ยู ที นะครับ มีความเร็ว ยิงทอง จบสกอร์ทอง แล้วก็ยิงไกลเกือบทองสว่างนะครับ แล้วก็ยิงโค้งทองนะครับ ซึ่งปีนี้ก็จะมีนิสัยเลยก็คือ finish shot นะครับผม ยิงไซก้อย long shot มีส่งไกลนะครับผม แล้วก็ playmaker นะครับ ซึ่งราคาปีนี้ก็สี่ล้านล้านนะครับสำหรับผมก็เป็นราคากลางๆนะครับ ใครสนใจก็เลือกใช้ก็สามารถใช้ได้นะครับ ปีนี้ ส่วนปีกสองข้างนะครับที่ผมเลือกใช้ก็ในแผนของผมก็จะเป็น แอล เอ เอ็ม กับ ไอ เอ็ม นะครับ เป็นเมสันเมาส์กับอันเดเปเรล่านะครับผม ซึ่ง สอง ตัวนี้เรื่องความเร็วนี้คือไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะครับ ก็ speed ต้นก็คือวิ่งทองทั้งคู่นะครับ ส่วนเรื่องการยิงการส่งอะไรแบบนี้ผมว่าทั้งคู่ก็ทำได้ดีเท่ากันนะครับ พอๆกัน แต่ที่จะต่างกันเลยก็คืออันเดเปเรล่าผมก็จะเป็นบวกเก้านะครับ เพราะว่าตีมาเองกับมือนะครับ มือทองนิดนึงนะครับผม ส่วนนิสัยของนักเตะนะครับ ทางเมสันเมาส์ก็จะมี finish shot ยิงไกลนะครับ แล้วก็มี Technical Dribbler นะครับ แล้วก็ Playmaker นะครับ ส่วนอันเดเปเรล่าก็จะมี Finish Shot long shot เหมือนกันนะครับ แล้วก็ที่จะมีเพิ่มมาแล้วเมสันเมาส์ไม่มีเลยนะครับ ก็จะเป็น Aerial Cross นะครับ กับ Flair นะครับ ก็คือชอบเล่นลูกทักษะนะครับผม ส่วนที่เหลือก็เหมือนกันนะครับ Technical Dribbler นะครับ แล้วก็ Playmaker ส่วนราคาทั้งคู่นะครับ ก็เมสันเมาส์ก็อยู่ที่ประมาณสองล้านสามนะครับ ก็ยืนพื้นที่ผมเห็นราคาเมสันเมาส์บ่อยๆ ก็คือ สอง ล้านล้านนะครับ ส่วนอันเดเปล่าก็ สาม ล้านล้านนะครับ ซึ่งถ้าจะซื้อผมว่าน่าจะต้องนอกนะครับ ตัวนี้ถ้าไม่ได้ตีเองนะครับผม กองกลางตัวรุกที่ผมเลือกใช้ก็จะเป็นดิเอโก้ฟอร์ลันนะครับ ปี number seven นะครับผม ซึ่งปีนี้ที่ผมเลือกใช้เลยเพราะว่ายิงไกลดีนะครับ จบสกอร์ทอง แล้วก็ยิงโค้งก็ใช้ได้นะครับ ความเร็วก็ถือว่าไม่ได้เร็วมากนะครับ แต่มายืนกลางรุกสำหรับผมที่ผมเล่นก็ไม่จำเป็นต้องแบบวิ่งทองอะไรขนาดนั้นครับ ขอแค่แบบวิ่งนะครับ ประมาณเนี้ย speed ต้นร้อยสามสี่ความเร็วถ้าให้ดีสำหรับผมเลยก็คือแบบสักร้อยสามสี่ร้อยสามห้านะครับ ส่วนนิสัยที่มีมานะครับก็จะเป็น finish shot นะครับ ยิงไซก้อยแล้วก็ long shot นะครับผม ส่วนราคาของดิเอโก้ฟารันปี number seven นะครับ ก็จะสงวนอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง ล้านล้านนะครับ มากันต่อที่กองกลางตัวรับกันนะครับ ที่ผมเลือกใช้นะครับก็จะเป็นบาสเตียนชวายสไตเกอร์นะครับกับซาบิเซอร์นะครับ ซึ่ง สอง ตัวนี้ที่ผมเอามายืนเพราะว่ามันยิงดีนะครับ พลังการยิงนี่คือแบบ ร้อยสี่ สี่สิบ ก็คือสีทองทั้งคู่นะครับผมยิงไกลก็ทองทั้งคู่ ส่วนเรื่องการส่งสั้นส่งไกลผมว่าก็ทำได้ดีทั้งคู่นะครับ แต่ทางบาสเตียนผมว่าจะติดที่มันจะเป็นซ้ายสามไม่เฉยนะครับ แต่พอเอามาเล่นจริงสำหรับผมนะครับ มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะครับ ส่วนทางซาบิเซอร์นะครับ ก็เป็นตัวที่มีความเร็วนะครับ speed ต้นก็ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งเอามาคุมเชิงแดนหลังได้ดีมากๆนะครับ ส่วน stat เกมรับนะผมก็ประมาณนี้ครับ ซึ่งบัสเตียนจะทำได้ดีกว่าทางซาบิเซอร์มากๆนะครับ ส่วนนิสัยส่วนตัวของทั้งคู่นะครับ ของบัสเตียนนะครับ ก็จะมี long shot นะครับ แล้วก็ swerve มีส่งไกลนะครับ แล้วก็ playmaker นะครับ ส่วนทางซาบิเซอร์นะครับ ก็จะมียิงไซก้อยกับ long shot นะครับ ก็ถือว่าตรงโจทย์ที่ผมต้องการเอามาเล่นกลางรับนะครับ เพราะว่าตำแหน่งกลางรับสำหรับผมนะครับ ก็คืออย่างน้อยมันต้องยิงไกลได้นะครับ แถว สอง ส่วนราคาของทั้งคู่ก็ประมาณนี้นะครับผม บาสเตียนก็ราคา สี่จุดห้า ล้านล้านนะครับ ส่วนซาบิเซอร์ก็ราคา สอง ล้านล้านนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นทางฟูลแบ็กแล้วนะครับ ที่ผมเลือกใช้ สอง ตัวก็จะเป็นดาริบินกับปาร์คจีซองนะครับผม ซึ่ง สอง ตัวนี้มีข้อดีข้อเสียผมว่าต่างกันนะครับ แต่เรื่องความเร็วของทั้งคู่นะครับ ก็ผมก็ไม่ได้ติดอะไรเลยครับ เพราะทางดาริบินก็ใช้จริงสำหรับผมก็คือมันก็เร็วแล้วครับ เร็วจี๊ดแล้วก็เปิดบอลดีนะครับผม แต่ส่วนของปาร์คจีซองอาจจะมีความเร็วที่มากกว่านะครับ แต่สำหรับผมก็คือข้อเสียคือลูกเปิดบอลนะครับ อาจจะไม่ได้ดีเท่าดาริบินหรือแบบแบ็กตัวอื่นนะครับผม ส่วนนิสัยของทั้งคู่นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ของดาริบินก็จะมีส่งไกล early cross นะครับ ของทางปาร์คจีซองนะครับ ก็จะมี speed dribbler นะครับ แล้วก็งูนะครับ แล้วก็ปอด แล้วก็ playmaker นะครับ ส่วนราคาเจ้าตัวทั้ง สอง ตัวนะครับ ของดาริบินก็อยู่ที่ เก้าแสนล้านถึงล้านล้านประมาณนี้นะครับผม ส่วนปาร์คจีซองก็ สองจุดห้า ล้านล้านนะครับ มาถึงที่เซนเตอร์คู่กันแล้วนะครับ ที่ผมเลือกใช้ก็จะเป็นลุคชอกับเฟอร์ดินานด์นะครับสำหรับผมก็แน่นทั้งคู่นะครับสองตัวนี้ แต่ข้อเสียสำหรับลุคชอที่เห็นเห็นกันเลยก็คืออาจจะตัวเตี้ยไปหน่อยนะครับ แต่ไปเล่นในเกมจริงก็ผมเอาไว้เน้นชนเน้นกระแทกนะครับผม ส่วนความเร็วก็ speed ต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งผมชอบมากๆตรงนี้ที่เอาลุคชอมาเล่นเป็นเซนเตอร์เพราะว่าความเร็วล้วนๆเลยนะครับ ส่วนเรื่องอื่นก็ทำได้ดีนะครับผมตาม job ที่ตัวเองได้รับประมาณนี้นะครับ ส่วนนิสัยก็ทางลุคชอก็จะมี Early Cross นะครับ แล้วก็ Speed Dribbler นะครับ ส่วนเฟอร์ดินานด์ก็จะมี Power Header นะครับ ส่วนราคาค่าตัวของทั้งคู่นะครับ ลุคชอก็จะอยู่ที่ สองจุดห้า ล้านล้านนะครับ ส่วนริโอเฟอร์ดินานด์นะครับก็จะอยู่ที่ สามจุดห้า ล้านล้านนะครับผม ส่วนตำแหน่งโกนะครับที่ผมเลือกใช้ก็จะเป็นเอ็ดวินฟันเดอร์ซานะครับที่ผมเลือกใช้ฟันเดอร์ซาเพราะว่ามีความสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด เลยนะครับผมส่วนราคาก็อยู่ที่ หนึ่ง ล้านล้านนะครับส่วนแผนที่ผมจะใช้นะครับก็คือแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับก็เทคนิคประมาณนี้นะครับผมและอีกแผนที่ผมจะใช้บ่อยๆเลยนะครับในเกมเวลาแบบต้องการสกอร์เสมอท้ายเกมหรือโดนยิงท้ายเกมที่ผมจะใช้ก็จะเป็น สี่ สอง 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 นะครับเป็นแผนนี้นะครับเทคนิคก็ประมาณนี้นะครับผมส่วน สิบเอ็ด ตัวจริงที่ผมเลือกใช้นะครับจะเล่นดีไม่ดียังไงก็ไปรับชมกันได้เลยครับซาบิเซอร์ เสาสองโล่งๆ คม ลูกนี้ ขออนุญาตไซก้อย ใส่สกอร์ อ้าวงี้ก็สวยดิ บัตเตียน ส่งช่องนี้แล้วปั่น โค้งโค้ง ฟารัน เปเรล่าโลไดไปหนึ่งที โอเค ขออนุญาตไซก้อย ขออนุญาตไซก้อย ใส่สกอร์รอเลย เมสันเมาส์ ลูกนี้ก็เสร็จดีครับ ฟอร์รัน ยัดไปที่ลูนี่ ลองส่อง เป็นไงกันบ้างครับสำหรับฟูลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็ถ้าหากใครชื่นชอบฟูลแมนยูอยากลองทำตามก็ลองทำตามมาได้นะผมสำหรับเซตนี้นะครับ ก็ถ้าหากใครชื่นชอบอยากให้ผมรีวิวทีมนี้อีกก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะผมสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า